วัน <c oughs> นี้จะเทศเรื่องความเกิดแลบควาความดับแต้ที่จริงกันนี้เราเคยเทศมาแล้วจะฟังอีกชั้นวันหนึ่งพราสี่มาฟังวมดมีความเกิดขึ้นและดับไปทั้นไม่มีอะไรเลยในโลกวันนี้ที่จะตั้งอยู่ท้าวอ่อ เพื่อทงรวมรวบรวมเรื่องเกิดระดับ่วนตรงกลางนั้นสุดแล้วหละเรื่องที่จะปรรยายยต่อไปนตรงกลางในวันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะทุกขเวทนาเรื่องสุข,ขเวทนาเรื่องต่างรูปเกขาก็อธิบายมากมายทุ้งของตอนนั้นแต่ความเกิดขึ้นมาแล้วนั้นมันต้องดับเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าดันเทศนาธรรมะของจริงแต่บุคคลไม่ใค่อยากจะฟังของจริงของพระพุทธเจ้าเทศชอบปิปิดกันไปไม่ให้เปิดเผยมันจังถ้าเปิดเผยมาแล้วมันไม่สนุกอยู่ใน,นโลกนี้ไม่สนุกเห็นนั้นจังว่าคนที่ไป ที่ไปสู่สุคตินะั้นมีน้อยเหลือเกินที่ไปสู่สทุกคตินะั้นมากพรมาเเมืองัะผลหัวที่อยู่ในตัวของวัวตัววัวนั่นแหละที่ไปนรกที่ไปทุกขติที่ไปสุคต,ติมันก็เขาวัวนี่สองเขาเท่าน,นั้น เขาวัวก็ผลหัวนะแต่จะมากลองคิดดูคิดดูเทียกบกับสังคมเป็นอยู่ของมนุษย์ชาวโลกนั้นท,ทั่วไปแล้วก็น่าสมจริงอย่างเราทุกวันนี้ก็เอาเถอะในจิตใจของเราที่อาถราพความสุขคนจากทุกมีวันกันแต่น้อย ปรารถนาพ้นจากทุกแต่หาแสวงหาทุกทั้งชีวิดปรารถนาพ้นจากทุกจริงจังจริมีน้อยเดียวเกินแต่ของเราทุกวันนี้ก็เหมือนกันแต่ละคนละคนในคิดดูใจของตนทุกคนแล้วแล้ว <c oughs> ความเกิดขึ้นเราได้เกิดมาแล้วทุกคนทำเป็นที่สุดที่จะต้อง รักษาอมเกิดไป้ไว้ให้บริสุทธิ์หมดจดนั่นเป็น,ปนแป่เพื่นนอนจากทุกข์แล้วก็จะเจ้าของเงื่อนสัตาวรกก็หลาย่อเงื่อนสันย์สังขารร่างกา,ายนี้เกิดขึ้นมาแล้วจำเป็นจะต้องใช้ถูกการเวลาเหมาะสมใจเกดกัตา ใช่ไม่ถูกก็เป็นเรืองเป็นเรื่องเดือดร้อนเป็นทุกข์ต่อไปในอนาคตอีกต่อไปไม่ใช่ถูกก็เป็นสุขสบายต่อไปเมื่อสังขารเกิดขึ้นมาแล้วจำเป็นทีน่สุดท er <with> ี่ต้องมีทุกมีสุขแต่สุขนันมีน้อยเหลือเกินใน่คุ้มค่าของกองทุกข ให้คิดดูว่าแล้วเกิดขึ้นมามีสุขอะไรทักอย่างสักนิดสุขเพราะการธรรมาหาเลี้ยงชีพพ่อจเจริญรุ่งเรืองด้วยการธรรมาหาเลี้ยงชีพไม่ฝืดเสื้อนี้นเรียกว่าสุขพอสมควรน,นะแต่ทุกอย่างอื่นยังไม่อีก ทุกข์ทุกคนเศร้าโศกเสีย,ใจ,าายใจทุกขากจากของรักของ้าใจนันทุกข์มากสิเดียวทุกข์เพราะการเจ็บการปวดทุกข์มากเหมือนกันทุกข์เพราะความไม่พอใจในบุคคลนั้นๆในสิ่งนั้นนั้นก็ทุกข์มากเหมือนกันทุกข์เพราะการถนาสิ่งไหนไม่สมประสงค์เกิดตรงขัามแทนแนนอุดา กัษณคทุกอย่างแต่อย่างนี้มากหมายแี่เยอะเยอะเกิน้นอย่างทุกความสุขมีน้อยนิดเดียวโดยเฉพาะตัวของคนเราคนหนึ่งไม่ต้องพูดไกลแล้วในขณะนี้นั่งอยู่นี้แหละได้สุขกัลปเดียวเนั้น เนี่ยก็เมื่อแ้งเมื่อยขาปวดแ้งปวดขาทิศปฏิภาณนั้นเรียวกว่าทุกข์ยานียาบวดแต่ละครั้งทางนี้ได้ควมสุขนิดหนึ่งแต่มันทุกข์มากความทุกข์มันเหลือหลายเหลือที่จะปรรนาแถ้าพระพุทธเจ้าเป็นเทศนา เกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกนอกจากทุกข์แล้วเกิดขึ้นมาแล้วดับไปทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกทุกข์นี้ดับไปทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกมนต์ทั้งโลกไม่ว่ามนุษย์กับตลอดหมดด้วยกันทท้งนั้นทุกข์เพราะนั่งแล้วก็เลี่ยนนิยาบท ทุกนั่งนา่งถ่ายไปเปลี่ยนอิริาบนัคนก็มีเปลี่ยนไปหาหาสุขหน่อยนิดหน่อยคนสุขนิดหน่อยที่เปลี่ยนข้างซ้ายข้างขวานัา่นมันเปลี่ยนอิริยาบถข้อมันทุกข์ถึงเขาเปลี่ยนอิริยาบทมันทนไม่ได้นั่นเรียกว่าทุกข์เหนื่อยนั่งที่ออกจากนั่งไปเดินไปยืน ยืนนัพักหนึ่งเดียวกันเมื่อแขนงไม่ายอีกแล้วคนเดินพอสบายนิดหน่อยเดินไปเดินมาเดียวเหนื่อยลงนั่งอีกลงนอนอีกเหนื่อยขนาดทุกเกิขดขึ้นระดับไปทุกใหม่เกิขดขึ้ขนระัอีกองไปอย่างนี้แหละไม่มีที่สิ้นสุดสักที <c oughs> <c oughs> ในระยะที่เรามีชีวิตอยู่ คนพวกนี้ตลอดตลอดชีวิตนิ่งแก่นิ่งเฒ่านิ่งชราหมดแส่งเมื่อยขาตะร,รัดทุกอย่างไปมาที่ไหนก็ได้สักไม่เท่าสางขาข้ามยันไปจะรูก้ก่อนจยุ่งขึ้น กาะไม้เกาะไรอะไรยืนขึ้นนอนก็ตะเกาะไม้เกาะไรยังค่อยนอนลงได้ทำงานล้มตึงเลยที่พระเดชจ้าท่านสอนอย่างนี้สอนให้พวกเรารู้ตัวทาไมมันทุกอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันทุกอย่างนี้แหละยังมีใครจะคนสักคนเตี๋ยวมอนกันว่า ทุกข์เพราะการอาชีพหาอยู่หาจิตเอาละสมมติว่าร่ำรวยหาอยู่หาจินก็ได้ร่ำรวยไม่อดไม่จดแต่การหานั่นก็เรียกว่าทุกข์แล้วแสวงหานั้นทุกข์อยู่แล้วบางทีก็ตกเหมาะได้ทีบางทีก็ไม่ได้ไหมหาคือแสนด้ประการนึร่งกั กลัวที่มาถึงปากถึงท่อแล้าโอ้ยมัานานแสนนานทั้งของที่หามาน,นั่นน่ะกลัวจะถึงปากถึงท้อที่มันไม่ใช่ของง่ายๆฉันถึงปากถึงท้อแล้วก็สบายหน่อยวันนี้เดียวแต่เราถึงลำคอเท่านั้นครับหายยากแก่ยากมีรสชาตินิดเดียวแต่เจองลำคอเจ็บไปเรื่อยท่ัน ลกมาแล้วก็หายไม่มีอะไรหรอกไม่ไม่รู้สึกอะไรหรอกในตอนมันถ่ายกันเขาเรียกว่าถ่ายทุกข์กระสอมจริงๆอาจารจังถ้าไม่ทุกข์ไม่ถ่ายถ้าไม่ทุกข์มันก็ไม่ถ่ายถ่ายมันก็แสนทุกข์แสนลำบากที่สุด ต้องปกปิดกับมันทรกข์ทุกอย่างมันมเรียกว่าทุกข์ท้งนั้นสิ่งอื่นนอ,อกจากนั้นให้พากักพิจารณาเองเหรือหลายีิทุดที่จะต้องพัฒน,นาวันข้ามลอยมีที่สิ้นสุดแต่เราพูดถือทุก แลายสายที่หน้าตัวเราจะเห็นต right? so hmm. ัวกคนอื่นจะรู้ปกปิดไว้น่ะเนี้ยมีพระเจ้านั้นเปิดเผยเปิดให้รู้ทั่วทันวมดทุกคนทั้งแต่เด็กแต่แรกถึงผู้ใหญ่ขันเฒ่าขังแ่เปิดโอมหมดทุกอย่าง นี่เรียกว่าทุกในระยะที่ควบเกิดขึ้นมาที่เป็นอยู่ในชีวิตอยู่แล้วคราวนี้เมื่อจะเมื่อดับแล้วคับบางคนนะแสนทุเรศทุรังกว่าที่จะแตกจะดับกว่าที่จะตายบางคนก็ตายง่ายสบาย่อยในชีวิตของคนเราก็เพียงแค่นั้นแหละเกิดจะดับ เมื่อยังเป็นคนอยู่ยังมีชีวิตอยู่ทำบ้านทำเรือในใหญ่โตโหธานมีห่อมีหับมีอะไรต่างหลายเรื่องหลายอย่างเท่าไรก็ไม่พอเวลาตายแล้วไม่มีอะไรหรอกกระดานขี่แทนเท่านั้นแหละมดเรื่องไปเขาเขาต้ออีกตามไปก็ไม่ได้ เราเนี่าทำไว้อะไรมากมาย้านเรือนบรนช่องสถานที่ต่างๆทำไว้ลูหลาไม่อีกไม่พอเลยสักทีแต่เวลาตายแล้วเขาไม่ให้เราของนันร้องขอเอาเท้ายมาก็ไม่ได้นั่นขออันั่เห็นใครไปทุกคนเดียว มีแต่บ,บุญแต่บาปที่ติดตามตัวของของเราไปเท่านั้นบุญติดตามตัวของเราไปเหมือนกันบุญบาปก็ติดตามตัวของเราไปเหมือนกันบุญและบา,า,าปนี้ไม่ได้หาไม่ได้ขอไม่ได้ใส่กระเป๋าหิ้วไปไม่หนักไม่หนาได้ มันหากบันดลนบันดาลเกิดขึ้นเองมันอยู่ที่ใจของคนเรามันทำชั่วก็บเศร้าหมองในใจเดือดร้อนภายในใจคุ้มใจนั้นนะตายไปแล้วก็ยังคุ้มใจอยู่อย่างนั้นคิดตามตัวขงเราไปด้วยอนั้น เห็นไนมควาชั่วอย่าทำเพื่อดีกวกั่พุตรเจ้าเป็นเทศนางทำเนืน่อมีการไม่มีการแก้ไขแก้ไขไม่ได้สะดวย,อย,รรยอย่างเราทํากรรมทําเวรยุ่งช้าเฉยๆคนอื่นอย่างเงี้ยฆ่าฟันเขาเวลาตายแล้วติดตามตัวงเราไปความเศร้าหมองเดือดร้อนในภายในเขาจะช่วยแก้ก็ไม่ได้เพราะทันั้นความ แกแอบก็ไม่ได้ผู้ภาคภาษาคือภาคภาษาก็ไม่ได้ไปนู่นอาจารย์นี้หานนี้ภาคภาษาจริงตานี้หมดแล้วหมดปีศาจในสันนี่ใครจะรับรู้รับเห็นด้วยเราคนเดียวบุตรนัยญาซาณีให้ถามไปสักคนเดียวสายมาแต่ไหนไม่ยจับ <c oughs> ความดีก็เหมือนกันไม่ได้ขาจะหิวไม่ได้เจอกระเป๋าคนได้ด้ยแต่มันหน้าเริงม,มันเทิงความดีอินอกอินใจทำบุญกุศลจึงไหลไว้แล้วเพิดอเพลินอินอกินใจด้วยคุณ,คณงานความดีนั้น ไปสู่สุคติก็มีใครไปด้วยอยู่เหมือนกันอย่างบุตรภรรยาถ้ามีโดยการเงินเราลุกคนหนึ่งมีศรัทธาคนหนึ่งม่มีศรัทธาชัดควรจะทำไม่ควรมะทำคนที่จะทำด้วยกันมันต่างคนต่างได้แต่่คนมีศรัทธาเต็มที่ก็เอาเต็มให้เต็มที่เลย ขางอีกของเงินใจของเขาวมันก็มีเพียงขอเต็มที่เหมือนกันเห็นนั่นยังว่ามันไม่ติดผันกันดอกคอคนของใครของมันแล้วก็มีใครไปส่งเสียด้วยตายไปเนี่นี่ใครไปส่งเสียหราพอมันจะเพียงแค่ของขอนนั่นแหละเพียงแค่สัชานั้นะ เขาไม่ทราบใครไม่ทราบวันไปไหนแล้วหรอกมันตัวใจแท้จริงจริงอจังส่งในร่างกายนี่แหละเขาเผาเท่านั้นแหละสมมติกันได้เกียรตินามีผู้คนญาณยมที่น้อยอะดวงท่าไหายไปมากเรี่ยวมีเกียรตินิทานแท้ที่จริงเขาเผากันไม่ใช่ส่งขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์อะไรหรอก และวิบากเงินวิบากทองขึ้นชั้นไปอยู่ชั้นฟ้าสวรรคไม่มีใครไปสร้างให้มันอุบัติมันเกิดขึ้นมาเองงเรียกว่าสองทิดมันหายงานจริงแล้วไมไม่มีใครตกแต่งให้มันตาขกขึ้นเองมันอิ่มเองมันพอใจเอง <c oughs> เห็นนั่นความดีความชอบสิ่งที่เราทำเป็นของตัวแท้ๆไม่ใช่ของคน,นอื่นที่ไหนหรอกเป็นควรทำในเมืม่อเรามีชีวิตอยู่รีบทำเออเสียแต่เท่าชะลาหรือจัแต่แล้วทำไม่ได้หรอือดับแล้วก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ต้องทำเสียแน่ๆมีชีวิตอย่นี้บางคนนั้นมีเงินไม่พอไม่เท่าของเจเลยเไว้เมื่อตายแล้วไึงทำลุ้นหาต้องการหน้าเสียจังหาเท่านั้นต้องการชื่อเสียงเขาทำก็เห็นห้เห็นเขาไม่ทำก็ไม่เนหะ็นหรอกเมื่อตายไป้คนที่จะทำบุญ้วยบุญสามการ ในเมื่อเราจะทำคิดจะทำก็อิ่มอกอิ่มใจเป็นบุญแต่อบองตนเมื่อเราทำอยู่ก็เกิดปีติเพื่อเตือนอิ่มใจ่อเห็นทยายาทนาที่เราตายทายาทนที่เราทำนั้นเมื่อเราทำแล้วแล้วลึกขึ้นมาเวลาใดก็เป็นบุญอยู่ตลอดเลลวลา เาปีซีปีระลึกคิดถึงบุญนั้นนั้นอีมว่าเปลี่ยนใจเป็นบุญไม่ตลอดสามกาลจึงว่าบุญก็สนรื่ของควรทำรรได้มากในเมื่อมีชีวิตอยู่ทรามเสียตายไปแล้ว ใศาสตเขาจะทำให้ไนมทําก็ตามทุก <c oughs> เขาทำเพื่อกตัญยวกตเวทีสังภาเมื่อตายไปแล้ววิญญาณไม่อยู่ในที่น่นหรอกเขาทำเพื่อกตเวทีตอบแทนบุญคุณครั้งสุดท้ายทำเพื่อที่น้องคุณที่เราทำให้แกเขานนั่นเอง แต่ตัววิญญาณจริงไอจังไม่ทราบไปไหนแล้วเนี่ยธรรมเทศนาที่แสดงว่าความเกิดกับความดับเท่านั้นพูดถึง,งตนกับปลายทำกายนันเยอะแยะมากมายเลยเมื่อเกินพระพุทธเจ้าท่านเทศนาทุก เป็นของขวัญกำหนดทางุตไทยเป็นของขวัญละคือความทะเยอทะยานที่หนุดนั่นเองหากจะมีปัญหาถามว่ามันมีความทะเยอทะยานมากเมืองไม่เจริญโอ้ยอย่าไปยานะอย่าไปครัวมาเลยมันเป็นเองเมื่อหรอห้ามไปป่านนะั้นมันยังเป็นเองอยู่มันความทะเยอทะย,ยานมันอย่างนี้อย่างเลยแล้วมันมันเป็นนิสัยแล้ว พระเจ้าห้ามอยู่ฝันนั้นก็ยังดือ้อด้านอยู่อย่าไปกลัวเมื่อไรกลัวที่มันจะไม่ที่ยวดยานได้ล้นขอให้คาใจของเราเนี่นะให้มันสงบอยู่อย่ามันเยี่ยวดยานได้ล้น่ป่านนั้นมันยังทเทย่ยทดยานไดหล้นอยู่ครับรู้ตัวมีอยู่มัน,นยังไม่พลนจากความเอทอ่ยวดยานนาาักสษกการะที่คนที่ยังไม่รู้ภาษาไม่ทำภาวนาทำสมาธิ นายก็มีผลตนคนเราจ้งกลัวโลกที่ชิบหายถ้าพไม่กลัวโลกโลกที่ิบหายก็ได้ท,ทําชิบหายอย่างเดียวถ้าท,ทําชิบหายแล้วโลกเองเพิ่นหายเดือดร้อนทิบหายหมดแต่นี่อาศัยธรรมมีอยู่โลกยังค่อยฟ้ากฏอยู่เดี๋ยวนี้ รมคืออะไรทุกความพอดีพองาบรู้จักประมาณพอสมควรไม่เฉ่เยอะพยานดินรถนั่นเองนั่นแหละเป็นธรรมรู้จักเกิดแก่เจ็บตายเอาเส็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เมื่อพิจารณาเห็นเรื่องนี้เป็นทุกข์บรรดาตั์ทั้งหลายตัวแก่ย,กย,กย,ยึดกตไปทุกข์เหมือนกันก็อเอ็นดูเมตตาตั์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งปวงว เคยเจ็บเจ็บตายเจ็บทุกข์จึงค่อยเคราะ่อสงหาเพื่อนกันด้วกันจึงรู้เมตตาเพ่อกันและกันอันนี้แหละเป็นธรรมถ้านี้เราเลี้ยงหมดเรื่องโลกก็วุ่นวายเดือดร้อนที่สายวัดพูดเฉยๆนี่แหละกลัวกลัวจะไม่เจริญกลัวบ้านเมืองจะไม่เจริญให้ภาวนาเป็นไปเสียก่อนจึงจะรู้เรื่องว่าความเจริญคืออะไรความเสื่อมคืออะไร มันเกิดจากอะไรกันแน่มีอธิบายต้งยองยมถับผงเกิดสุดสดัขอุตติเสียงีนนย้ฟังแล้วทำตามอันนี้ท่านเรียกว่าฟังธรรมฟังเทศนั้นฟังบอกเล่าเฉยๆแล้วก็ไม่ทำอันนั้นเรียกว่าฟังเทศ ได้ประโยชน์น้อยฟังแล้วทดลองทำตามดูได้ประโยชน์มากพระพุทธเจ้าท่านสอนให้กระทำไม่ได้สอนเฉยเมื่อพระพุทธเจ้าล่วงเลยไปนดับล่วงเลยไปนานแล้วได้ขำสอนพระพุทธเจ้ามาเลยมาอวดมากกันได้เท่านั้นได้เท่น,น,ทนี้อะไรอีาง แน่นะทรับเตี้ยทั้งโถงทั้งเอกประโยคน์าประโยคนกประโยคนเก้าเอามาอวดอ้างกันแต่การทำไม่มีในผลที่สุดนั่นก็ได้แต่คำพีได้แต่คำพีไว้เฉยๆพระพุทธจาร่านเทศนาว่าโอคะโอทิกะคือคำพีประจักษ์ เหมือนกับคนเลี้ยงงูไม่ได้กินนมงูเจ้าของนั้นพูดที่เขาไม่ได้เลี้ยงหรอกแต่เขาเป็นเจ้าของได้กินนมงูเราฟังธรรมจึงหาการทำต่างแต่การก็ะทำไม่ใช่ทำให้ง่าย มันทำไปนิดหน่อยก็เห็นมันยากลำบากใช่ก็เลยละเหลืองเสียความมันง่ายมันจะทำได้ดีหรือของง่ายนล้วนั้นหามันดีมันจะดีบว่ทั้งบ้านทั้งเมืองเลยสิของทำยังยากนัยนะมันยังติดมีราคาสูงเอ้ยฟังแต่เรื่องนิทาน ฟังเทศในสสงเด็จว่าผลมีพานในเวลาขณะนั่งอยู่อ้อยอันนั้นมันมากมายมาแล้วท่านทำมาได้ก่อนแต่เก่ามันก็ผลไม้นะี่แะมันซุกก่อมันแล้วไปใส่กรเดียวมันกน็หล่นไปสานต้นมันก็หล่นอาเราจะไปเอางั่นไม่ได้หรอกตัวเราไม่ทราบว่ามันแก่มาแค่ไหนแล้ว ใจของเรามันแก่จะไปแค่ไหนแล้วดูใจของเราก็รู้เรื่องมันฟักไฟจริงๆไหมในธรรมะค่าสอนพระเจ้านะมันดีคอย่างจริงไหมคนที่ท่านไปพอเต็มที่แล้วหาที่สุดหาจนถึงที่สุดไม่ได้ฟักไฟในธรรมะจริงๆกันอรางนอมีท่านผู้รู้ไปเทศน์ให้ฟังอธิบายให้ฟัง มันก็เกิดความรู้ขึ้นมาอ๋อนี่เนาะมันออลงงั้นลงมังอ้อเนี่ยทำรายน,ะนังไงฟักไฟอย่างท่านแล้วอยากจะฟังอยากจะได้ความรู้ระเดียวกระดาวนั้นมันไม่ได้หรอความอยากได้นยะอยากได้ความรู้น่นะมันเป็นตัญหาไม่ใช่หรือความอยากได้ไม่ได้หรอ เวลาม่นจะได้จริงอย่างมันปล่อยวางมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นไม่เคยได้ขึ้นมาเหตุนั้นจังว่าการทำนั่นเเป็นการดีมากได้อดทนต่อสู้ต่อประสกรต่างๆในการนั่งแล้วก็จะให้ต่อสู้ประสบรมีเจ็บเมื่อยแ้วเนียงต่าง ถ้าท่านเที่ยวทุนด,ดงลูกขโมลไปจนภัยน์กัรทุกอย่างก็ยังแค่นั้นนักศึาษาอะไรพวกเราอยู่บ้านพ็กงอานยางอยงอยู่บ้านอยู่เรือนมีแต่ความสุขสบ,บายการอยู่การทานการอาหารทุกสิ่งที่อยู่ที่นอนบ้านเรือนอะไรต่างๆรู้รลาทุกประการไม่ไเลยเพลินสน,นุกกับ,บนั้น มันยากที่จะคนคนผ่าน,นนั้นไปได้งอเวลานี้จึงว่าทำเอาลองดูมันจะเห็นความมันเห็นการต่อสู้คือเวทนาที่อธิบายให้ฟังอ่ะความเกิดจับเมื่อเวทนาเกิดขึ้นมาจากจิต มันกนดับบางทีจิตนั่นเองมันไม่ด่าในที่อื่นมันไม่ได้ความเกิดดับจริงแล้วความเกิดที่ไหนต้องดับที่ท่านธรรมะเป็นของจริงมันเกิดที่นั่นดับที่นั่นก็ได้เชื่อเป็นธรรมะของจริงนั่นเองจึงเห็นจิตเี่หปล่อยวางความเกิดดับ ไม่มีอะไรเหลือจิตว่างเปล่าเมื่อปล่อยความเกิดดับไปจิตตว่างเปล่าไม่ยึดไม่ถืออุปาทานถือมันในสิ่งต่างๆคิดดูอ่ะจิตของเราถ้ายึดสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นต้องนัดแน่นที่สุดทุกข์ก็ทุกข์มากเห็นเวทนาเกิดขึ้นในตัวของเรา เรยึดเเวทนาเลยมันยิ่งเจ็บนักซะท,ทุกทีเวทนายังมากซาทุกทีจิตมันนั่นเดียวไม่ใช่จิตมากไม่ไม่ใช่จิตหลายดวงถ้าปล่อยเวทนาแล้วเอาความสบายเบิกปานความปล่อยวางคา่อยปล่อยปล่อยวางอันนั่นนะเอาเป็นอารมณ์มันก็วางเงิงนสิมันก็ไม่มีอะไรสิเวทนาอยู่ยืงหวงังไอค้ความความว่างมันอยู่หวางกลาง 现在总共多少人？<music> <music>